สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักเล็กนะฮะขนาดกระทัดรัดนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้จะเป็นรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับลูกค้าครับ เป็นรถตัก KOMATSU รุ่น SK07-3 นะครับลูกค้าครับนี่นะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักที่เป็นรถตักสไตล์ BOBCAT นั่นเองนะครับก็คือการขับของเขาเนี่ยจะอารมณ์คล้ายๆกับแมคโครนะก็คือเราสามารถบิดซ้ายบิดขวาของตัวพวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยพอด้วยความที่ตัวขับของเขาเนี่ยเหมือน BOBCAT หรือว่าเหมือนแมคโครนะครับลูกค้าครับเวลาที่เราเลี้ยวสวิงเนี่ยนะครับลูกค้าครับเราสามารถเลี้ยวหมุนตัวรถเนี่ยได้360องศาเลยนะครับก็จะเหมาะกับลูกค้านะฮะที่ต้องการรถที่แบบว่ามีขนาดกระทัดรัดนะทำงานในพื้นที่แคบๆเนี่ยไม่ต้องการพื้นที่วงสวิงเลี้ยวที่ค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้เนี่ยจะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นรถตักสายกระทัดรัดนะบุ้งกี่ของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นบุ้งกี่ที่มีขนาดบุ้งกี่ 0.4 คิวนะครับเนี่ยนะฮะบุ้งกี่ 0.4 คิวสภาพก็มาสวยดีมากๆนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับสเปคแขนของเขานะฮะที่เป็นสเปคแขนยาวพิเศษด้วยนะครับนี่นะฮะเป็นรถตักกระทัดรัดที่มาพร้อมกับสเปคแขนยาวพิเศษนะแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่ไม่คุ้นหูกับเจ้าตัวรุ่น SK70 นะฮะถ้าเทียบกันง่ายๆเลยเนี่ยเขาก็คือรถตักไซส์เดียวกับตัว KOMATSU WA 30นั่นเองนะครับไซส์เดียวกันนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถตักที่เป็นสไตล์ BOBCAT นั่นเองนะครับก็เลยเปลี่ยนชื่อตัวรุ่นเนี่ยให้เป็น SK07 เพื่อให้จำแนกได้ง่ายนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับสเปคยางตันแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นยางตันจากญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะก็ใช้กันได้ยาวๆนะครับอารมณ์เนี่ยก็จะเหมือนรถโฟล์ลิฟเลยนะฮะใช้ไปยาวๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ายางของเขาเนี่ยจะรั่วจะต้องมาคอยนั่งปะหรือเปล่านะครับไม่ต้องกลัวเลยอันนี้เนี่ยใช้งานยาวๆได้เลยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็สไตล์ BOBCAT ถ้าเกิดท่านใดที่ไม่รู้จักนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองขับให้ดูนะครับนี่นะเดี๋ยวพาดูรอบคันกันก่อนนะครับก่อนจะขับนะนี่นะฮะเป็นยางตันหมดเลยทั้ง4เส้นนะครับแขนเขินนี่ก็สวยหมดนะครับรอยร้าวรอยดำไม่มีนะตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งดูนะครับ นี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้ control เนี่ยเป็น control เดียวนะขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะคันเร่งกระต่ายเต่านะครับตัวเดินเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับลูกค้าครับลักษณะการใช้งานของเขานะฮะจะเหมือนกับรถแมคโครนะฮะก็คือว่าเราผลักเดินหน้าถอยหลังใช่ไหมครับแป๊บหนึ่งนะฮะ เบรกมือนะฮะเดินหน้านะครับถอยหลังเนี่ยเหมือนแมคโครนะก็คือมันจะมีตัวเดินฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับแล้วก็เวลาที่เราเลี้ยวเนี่ยเราสามารถบิดแบบ360องศาแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ มันจะเหมือนกับว่าหมุนอยู่กับที่แบบนี้ได้เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่าหน้างานมีพื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับไม่เหมาะกับการแบบว่า ต้องใช้รถที่แบบว่าสวิงกว้างๆยาวๆเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยจะตอบโจทย์มากๆนะเพราะว่าเราสามารถแบบว่าเลี้ยวหมุนตัวอยู่กับที่ได้เลยนะครับเนี่ยนะ สไตล์การขับแบบแมคโครนะอารมณ์คือ BOBCAT นะครับเนี่ยนะ นิ่มนะครับตัวนี้นะครับ ตัวเดินเนี่ยสู้แรงดีหมดนะตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของปั๊มของเขาก็เป็น control เดียวนะครับเนี่ยนะ นะครับก็กดตัวลอยได้สบายๆนะครับ ความลงความไวของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ตอบสนองตามไม้ตามมือดีมากๆนะ control ก็ไม่ได้แข็งอะไรนะครับเนี่ยนะฮะใช้นิ้วผลักนิ่มๆเลยนะครับ แรงปั๊มก็แรงนะ กดตัวลอยขึ้นลงได้สบายๆเลยนะครับ นะฮะ นะครับ นี่หมุนตัวอยู่กับที่แบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่กว้างนะฮะในการเลี้ยวรถหรือว่ากลับรถเลยนะครับ สามารถหมุนกับที่แบบนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยนะก็ดีมากๆนะตัวนี้นะครับคล่องตัวสุดๆเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเขานะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าตัวนี้กันนะครับไป นี่นะครับก็เปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะครับเราก็จะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับลูกค้าครับวางเรียงไปแนวนี้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวรหัสเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์KOMATSU 3D 84N นะครับลูกค้าครับตัวนี้นะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์ของเจ้าตัว SK07 คันนี้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะสภาพเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องนะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแล้วก็เงียบดีปกติเลยนะครับแน่นและก็นิ่มดีปกตินะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะฮะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะโอเค อันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันนะเป็นโชว์การขับ test เบื้องต้นแล้วก็เป็นการโชว์นะฮะในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัว SK07 คันนี้นะฮะก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับเจ้าตัว KOMATSU SK07 คันนี้เนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะครับละเอียดรอบคันนะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาให้ลูกค้าได้เห็นภาพกันชัดกว้างๆของเขาเนี่ยส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากนะฮะและก็ระบบของเขาเนี่ยก็ครบแรงดีพร้อมใช้นะคล่องตัวดีมากนะฮะหมุน 360 องศาในแบบว่าสบายๆเลยนะครับแต่เกิดท่านไหนที่หน้างานเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบนะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เอาไปใช้ในโรงงานนะฮะฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะกับเจ้าตัว KOMATSU SK07 คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ดูชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะและก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ